มันมักแบบไหนทางภาษา อันนี้หลักที่อยากจะฝากพ่อครูแม่ครู ในการสอนภาษาไทยสำหรับเด็ก หลักที่ใช้ เขาใช้ได้ผล ตัวผมเองใช้ก็ได้ผล มีดังต่อไปนี้หนึ่งสร้างเจตคติที่ดีต่อการใช้ภาษาไทย ต้องให้เฮ็ดให้มันมักสะก่อน อีหยังก็ตามคันมัก ยากปานใดก็เป็นง่าย แม่นบ่ คันบ่มักนี่เฮ็ดจังได๋นี่ งามคือพระเวทคือสิน้อยก็บ่สนใจ ดีคักดีแน่มึงจะมาเว้ากับกู คันบ่มัก การเรียนทำยังไงจะให้รักก่อนนี่ละอันสำคัญที่สุด ตัวอย่างที่ตัวที่สองคือเป็นแบบอย่างที่ดีในการฟังดูพูดอ่านเขียน เพราะครูแม่ครูคือวีรบุรุษวีรสตรีของลูกนักเรียนท่าน คันคู่เว้าดีคู่พูดดีคู่มักอ่านคู่มาเขียนเด็กคู่เป็นจังไดเด็กน้อยเป็นจังสั้นหมู่ เสื้อบ่อัน เนี่ย เบิ้งลูกท่านก็ได้นี่จังแม่คู่นี่ล่องไปโรงเรียนดูมันมาค้ำดิเสียงามๆคู่กับงามมันก็เสียดังมาถุยหอมไหล บายนี่ ล็อกเอา คู่ผู้ชายนี่ ของเจ้าล่องบ่เป็นหยังโอ้ยมันไปบายมันสะออนหลาย แม่นบ่ เว้นตั้งแต่ใส่หน้ากากไปโรงเรียนขันแข็งมึงตึงเข้าไปมันถอยดิ มือนี้บ่ปลอดภัยมัน <laughs> แม่นบ่แม่ติ๋วเมื่อใดใส่หน้ากากไปโรงเรียนเป็นไหน เด็กน้อยแตก หนีเบิดแม่นบ่ แตกหอดคู่ <laughs> พอว่าเขาหนาเลย <laughs> เห็นไหม การจัดกิจกรรม ต้องสนุก สื่อสิ่งแวดล้อมไม่เอื้อต่อการเรียนรู้อันนี้คือการบริหารจัดการชั้นเรียน น่าดูน่าอยู่น่าเรียนปลอดภัย บ่แม่นหยังใส่เต็มพืช บ่มีหมองแหว่ อันนี้มองนี่โตอักษรอันนี้โตสระบ่มีมองแหว่เป็นหยังคือเฮ็ดคักแต่ละมวยเลี้ยวไปใส่มีแต่ของกินจังนายพุ่นว่า หัวหน้าเบิ่งติ เลี้ยวไปนี่ก็เลี้ยนดูเลี้ยวไปนี่ก็เลี้ยนดูเลี้ยวไปนี่ก็เลี้ยนดูเน้นเอียดคักบ่ของฉันว่า อันนั้นไม่ใช่ตามศักยภาพสมองแต่สมองมันต้องมักที่ว่างมักท้าทายมักมีหมองคิดหมองอ่าน มันให้ได้สร้างจินตนาการ อันแน่นพี่ลี่เนี่ยมันเมื่อย เลี้ยวเห็นกูอยากหลับ เอาหลักการสร้างเจตคติที่ดีเปิดใจใส่รัก ตัวแรก ทำยังไงจะเปิดใจได้ทำไมจะใส่รักได้ ให้รักภาษาให้รักการอ่านให้รักการเขียน อ่าน เส้นสมองแตก 200ปึ๊กแม่งแต่แตกแล้วสอง ว่าเป็นธรรมดา เปิดใจใส่รัก ทักทายให้เป็นสุข ตอบทุกคำถาม คันมันถาม คุณครูเป็นยังไง มึงถามดูตายเมียมึงเท่าไหร่ มึงหาเบิ่งเอาอย่างมึงเสียตายติดกูยังรำคาญ ขึ้นเสียงท้อง เส้นสมองแตกละ200 คันลูกจ๋างอกสักลาก100ลูกเห็นอันนี้ได้ลูกงอกสักลาก ช่วยเหลือทุกยาม ห้ามการขู่เข็น เห็นนะ เว้ยมึงใจ เน้นให้กำลังใจ ลูกมันผิดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่นะ มันจะมีเวลาให้กำลังใจบ่ตบหัวมันก็ดีแล้ว จุก <laughs> ได้คิดเพิ่ม ทำกิจกรรมต้องให้เขาได้คิดเพิ่มได้เติมเต็ม ต้องให้เขาได้ปฏิบัติ นะ เป็นแบบอย่างที่ดีในการฟังดูพูดเป็นยังไงตั้งใจฟังอย่างเป็นสุข เวลาเขาพูด ต้องตั้งใจฟัง หูตาต้องไปยิ้มฟังเขาให้ความสนใจ หยุดนะนี่ มึงบอกหาสิแต่งยังกระดอกกัน ให้คู่ว่า สวนหยังกับเปีย มันบ่ได้นี่แนวนั้นโว้ มันจะสอบทางเอาได้หมด นี่เหม็นกุย มันโมแมนเนี่ยหมู่ พาสนุกเมื่อพูดและอ่าน มีลีลาและ มีลีลาในการนั้น กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มันก็มีแต่สินอนนั่นแหละ คาดคะเนนิทานหรือสถานการณ์เล่าไปมันได้คิดให้มันวางแผนไปบ่แม่นว่าเปิดพวก ประสานตาหู เบิ่งหูเบิ่งตามันนำ ครูควรเขียนตามในกรณีเด็กที่มีปัญหามากๆมันเขียนบ่ได้กันคันมัน หัดเว้าหัดนั่นก็เขียนตามมันนำแน่ ถามเพื่อให้คิด ถามให้มันได้คิดบ่แม่นถามตอบโหลดคำถามต้องเป็นคำถามระดับสูง อะไรอย่างไร ทำไม ต้องอดทนรอฟังคำตอบอะไรต่างๆ การจัดกิจกรรมสื่อสิ่งแวดล้อมควรมีอะไรบ้างหลากหลาย หลากหลายบ่มันติดคือว่าเอาไว้ถ้าเปลี่ยน เอาไว้ถ้าจัดบ่แม่นว่า วัน เข้าพรรษาตั้งแต่ปี 2558 นะ ปีนี้ก็ยังอันเก่า เอากลับไปเบิ่งคันบ่แม่นอันเก่า แม่นบ่ เหมาะสมกับวัย เด็กป.3 ก็ควรจะเป็นป.3 นะ เด็กได้ร่วมเลือกกิจกรรมและสื่อให้เขาเลือกมาแน่ ให้เขาเฮ็ดแน่ เอาของรุ่นก่อนมาใส่รุ่นนี้แน่อันมันงามๆเอาไว้แน่ บ่แม่นว่าเคสคือแบบสำรวจข้อมูลเด็ก สำรวจซุปี อันดีๆก็บ่เอาไว้ข้อมูลดีๆก็บ่เอาไว้ สำรวจแล้วฟ้าเอาสูมัด ขายมาซื้อฟอย กวดห้อง สำคัญคือวรรณกรรมเพลงเกมนิทานการสอนภาษาเรื่องนิทานเรื่องเพลงเรื่องเกมเรื่องอะไรต่างๆมีความสำคัญมีความจำเป็น บ่ต้องเอาแม่มันดังแน่มูลแต่คุกกับเบื่อ ไม่ได้นะจำเป็นต้อง เทคโนโลยีช่วยเราได้ อ่านและเขียนอย่างอิสระ ให้มันได้อ่านได้เขียนอย่างอิสระแน่ อย่าแต่บังคับมันเหตุหลายต้อง มึงจะหอกแหกคอกได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเลยจัดมุมหนังสือมีมุมหนังสือให้มันเข้าไปอ่านให้มันเข้าไปเบิ่ง มองเราหกเอานี้ หลายคนมักสะอาด จัดมุมไว้อย่าเข้าไปนะ กูจะข้านจัดอีกบักเด้งระวัง กูเอาไปโชว์มาจัด กูว่าไงมึงอ่าน มึงจะอ่านอ่านอยู่บ้านมึงหัว อันนี้ไม่ได้นะ เทคโนโลยีคือผู้ช่วยสำคัญ หูจักใส่ หูจักคำเมา อย่าสิไปตั้งแต่ เอาผู้เดียวบ่เกี่ยวกับมนุษย์ นี่เอามาใช้ ประเมินผลทุกวันอย่าหลงลืม เตรียมการสอนจัดกิจกรรมการสอนพิสูจน์ผลสำเร็จของการสอนต้องทำทุกครั้งทุกวัน นะ ในการจัดการเรียนรู้ สิ่งที่อยากจะฝาก จะแก้ปัญหาเด็กที่มีปัญหาในเรื่องการอ่านการเขียน ผมเสนอแนวทางไว้แล้วสังเคราะห์จากหลายแหล่งอย่างเช่นของท่าน ศิวการปทุมสูตรจากของหลายท่าน แก้ไขปัญหาเป็นเดือนๆไป คาดว่าถ้าอ่านเพื่อเพิ่มฟังเพื่อพร้อมพ่อครูแม่ครูสามารถที่จะอ่านได้ สิบสอนได้บัดนี้ ให้หูจักเสียบ้างว่าอ่านมันเป็นจังได หลายคนก็ว่าเรื่องใดกูสิอ่าน คันจะก็บอกฟังหน่อยอันนี้เรื่องเวลาจำด้วยเวลาจำกัดนะครับก็ฝากพ่อครูแม่ครูให้ไปอ่าน จะมีปัญหาการอ่านแก้ปัญหาการอ่านการเขียนอยู่ เป็นเดือนๆไปสำหรับเด็กที่มีปัญหาถ้าเอาไปสอนเด็กปกติก็สามารถสอนได้จึงเอาไปฝากพ่อครูแม่ครู อย่างเช่นเดือนที่หนึ่งเปิดใจให้รักการอ่านการเขียน เดือนหนึ่งเฮ็ดจังได ส่วนแสดงความจริงใจส่วนคุย ส่วนขับร้องขับขานส่วนฟังนิทานเดือนแรกเด่น โอ้กูยังไงกูจะเฮ็ดอีแม่แน่ล่ะ อันนี้เอาไปใช้ลองดูนะ ได้ผลจริงๆนะ ทำให้เด็กรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าสามารถพัฒนาได้ ต้องเสริมแรงบอกแม่นว่า ส่งเจงนี้เมื่อนี้กูสิสอนบักปึกอีปึก ผู้ใดปึกอ่านบอกเขียนมาได้มาหาคู่มือนี่ มันก็สิว่าบ่มีผู้ไปจักคน เอามึงคือบ่มาหากูอีปึกไงเอาปึกเด็กมึงบ่ได้ปึกคู่ปึกคู่กันอยู่ผู้เดียวเสร็จตัวมันว่า สิ่งเหล่านี้นะฮะ การสร้างความผูกพัน นอกจากผูกพันตัวครูผูกพันตัวอักษรทั้ง41ตัวผูกพันสระผูกพันพยัญชนะอะไรต่างๆผูกพันวรรณยุกต์นะฮะ สอนแจกลูกสะกดคำ นวัตกรรมเหล่านี้แขวนไว้แล้วนะวิธีการสอนแจกลูกสะกดคำ ท่านสมัยเอาขึ้นไว้แล้วใน กัลยาณมิตรเทศ101ก็เอาไปเบิ่งแน่